สวัสดีวัยรุ่นพี่น้องสายดื่มสายซิ่งนะฮะมีของ4อย่างที่ต้องเตรียมนะเมื่อรู้ว่านะครับเราจะต้องขับรถแล้วเจอด่านเป่าแอลกอฮอล์นะมีของ4อย่างนี้นะครับไม่ต้องห่วง อย่างที่1นะครับ ข้าวผัด1กล่อง ข้าวผัด1กล่องอย่างที่2นมจืด1กล่อง นะนมจืดนะยี่ห้ออะไรก็ได้อย่างที่3น้ำเปล่าสักขวดหนึ่งน้ำเปล่าสักขวดหนึ่งนะอย่างที่4ลืมไม่ได้หมักฝรั่ง1กล่องนะเตรียมไว้นี่เอาตั้งค้างเบาะไว้นี่นะครับเวลาเจอด่านนะครับนะไม่ต้องห่วงเป่าเต็มที่ สบายใจหายห่วงนะเมื่อเราเป่าแล้วอีกสักพักหนึ่งนะเจ้าหน้าที่จะเอาตัวเราไป พอเอาตัวเราไปปั๊บนี่ของที่เราเตรียมเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นข้าวเป็นน้ำเป็นนมอะไรซัดให้เต็มที่ให้อิ่มท้องไว้ก่อนและข้อสำคัญอย่าลืมนะไอ้หมักฝรั่งเนี่ยเรามีหมักฝรั่งนะนั่นเลยครับนะ เขียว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 ค่าเวลาแล้วก็นั่งรอนะไม่รู้นะนั่งรอเดี๋ยวรอญาติก็จะมาประกันตัวเดี๋ยวเราก็ได้กลับแล้วโอเคนะ โอเคโอเค